ทีนี้เวลาทำเนี่ยให้ทำแบบน้องคนนี้ น้องคนนี้ เป็นนักแปลที่ถามผมบ่อยที่สุดถามมาทุกปีแล้วมาทีเนี่ยนะไม่เคยมาคำถามเดียวมาแม่งที3-4คำถามนี่ผมจะยกมาจากที่เขาถามมาครั้งล่าสุดคนนี้ดีก็คือว่าเขายกมาทั้งบริบทแล้วเขาระบายแถบมาไอ้ตรงส่วนที่เป็นตัวเหลืองตรงนี้จะแปลได้ว่าอย่างไรคะ คือผมไม่ได้ยกไอ้ที่เขาพิมพ์มาทั้งหมดนะเพราะเขาบอกด้วยว่าหนูแปลอย่างนี้อย่างนี้แล้วมันตลกมากเลยอะไรเงี้ยไอ้พวกนั้นผมไม่ได้ยกมา แปลว่ายังไงดีไอ้ตรงสีเหลือง ครับ ใจสลาย อย่าใจแหลกสลายนะถ้ามันไม่มาตรฐานถ้ามาตรฐานของมันก็คือใจสลายแม้แต่ยามเข้าใจสลาย อันนี้จะให้แปลคำว่า service คืออันนี้เนี่ยน้องยกมา เห็นไหมพวกที่เขาถามดีเนี่ย เขาจะยกมาทั้งบริบทเขาจะไม่ขี้เกียจ คือถ้ายกมาแค่บางส่วนอย่างนี้อย่างสมมติยกแค่ส่วนท้ายเนี่ยประโยคสุดท้ายมาเลยอย่างเงี้ย ผมแปลไม่ถูกนะ คือไอ้ตรงเนี้ยพระเนี่ย ไปนอนตามถ้ำเนี่ยที่มันมีแต่ละห้องแต่ละห้องเนี่ยภาษาไทยเขาเรียกว่าคูหา แต่ละคูหาแต่ละคูหาเนี่ยนะพระจะไปนอนตามนั้นno living quarters เนี่ยไอ้ living quarters ของวัดเนี่ยนั่นคือเขตสังฆาวาส คือวัดนี้ไม่มีเขตสังฆาวาส แต่สร้างอารามขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าพระเนี่ยไปนอนตามถ้ำซึ่งมีอยู่70คูหา โดยประมาณมากกว่า70คูหาเพราะฉะนั้นเนี่ยอารามที่สร้างขึ้นเนี่ย main purpose ก็คือ service visitor visitor แปลเป็นภาษาไทยแปลว่า ผู้มาเยือนเวลาเล่นให้เล่นท่าง่ายแบบนี้เข้าใจไหม ทีนี้ก็คือว่าพอผู้มาเยือนมาเนี่ยไปนอนที่ monastery ส่วนพระภิกษุทั้งหลายไปนอนตามถ้ำ งั้น service ตรงนี้ก็เลยแปลว่าใช้เป็น อย่าเล่นท่ายากที่อะไร ที่พักทีนี้พักค้างคืนก็คือพักแรม เข้าใจยังวิธีคิดอ่ะ แปลอย่างนี้แล้วคนก็บอกเฮ้ย service มันแปลว่าใช้เป็นที่พักแรมได้ด้วยเหรอบอกไม่สนไงเข้าใจป่ะ บริบทอ่ะ บริบทเป็นคืออย่างนี้ไง เพราะผมเคยเจอนักแปลแม่งแปลอย่างเงี้ย service tunnel ไอ้ tunnel นี่มันแปลว่าอุโมงค์อะนะคือมันเป็นรถไฟใต้ดินที่มันลอดทะเลไอ้ ระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสอะแล้วมันต้องสร้าง service tunnel คู่ไปด้วยไอ้นักแปลมันแปลมาว่าอุโมงค์บริการอย่างเงี้ยคือมันเป็นนักแปลบัดซบไง มึงไม่เข้าใจวิธีคิดเขาว่าไอ้ที่เขาสร้างตรงนั้นมาเนี่ยไอ้อุโมงค์ข้างๆเนี่ยเขาเอาไว้ซ่อมบำรุง คือไอ้ระบบรถไฟเนี่ยมันต้องดูแลเข้าใจว่ามันมีรางมีอาณัติสัญญาณมีอะไรพวกนี้มีไฟส่องสว่างมันก็ต้องมีไอ้อุโมงค์ข้างๆอ่ะไม่งั้นเขาจะลงมายังไงอ่ะรถไฟเขาเอาเขาไปกินนี่